นี่ครับคือ จะรวมตัวกันอยู่อย่างนี้ครับผม เยอะแยะเลยครับ โอ้โห ตัวอ้วนๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับจะรวมตัวกันอยู่นะครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่เยอะมากเลยครับผม เพราะว่า เราต้องพยายามดูครับว่า ไม้ข้อหนึ่งมันจะรวมตัวกันอยู่ถ้าเกิดไม้แก่ๆหน่อยนะครับผมอันนี้เราจะไปดูกันใหม่นะครับ นี่ครับ เต็มเลยครับผม แต่เราก็ จัดการเก็บกันเลยนะครับ หล่นแล้วครับ นี่ครับ พุ่มหนึ่ง โอ้อันนี้เยอะมากเลยครับ ต้องรีบเก็บแล้วครับผม เพราะว่ากำลังไหลออกแล้วครับ ครับดูไม้แต่ละตาครับ นี่ยาวนี่สั้น อันนี้สั้นอันนี้สั้นอันนี้สั้นครับผม เวลาสังเกต ดูรถด่วนนะครับผม นี่ครับโอ้เยอะแยะเลยครับ โอ้ ยิ่งส่องยิ่งเยอะครับ เยอะไหมครับ เยอะมากๆเลยครับ <coughs> จากธรรมชาติเลยครับเนี่ย โอ้โหหล่นหล่นโอ้เสียดาย ตัวหนึ่ง หล่นหล่นก็ต้องเก็บครับ เพราะมันหายากครับ เต็มเลยครับผม ข้างบนนั่นก็เยอะแยะเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อเลยครับผมเพราะว่า นานไปเดี๋ยวมันหนีหมดครับผม